สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AngelaกะTarot 3855 นะคะ ช่องแห่งการดูดวงนะคะ ด้วยจิตวิญญาณจิตสัมผัส Intuition นะคะ แล้วก็นำเอากฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ by มาดามแองเจิ้ลนะคะ ผู้หญิงศิวิไลค่ะโอเคนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่คนไทยทั่วโลกนะคะ และก็ทุกๆที่นะคะที่เราได้อยู่กันนะคะ ขอให้มีความสุขในปีใหม่นี้นะคะ สมความปรารถนานะคะ มาดามมาทำคลิปให้ช้าหน่อยแต่ก็ไม่สายนะคะ ยังทันเวลาค่ะ พร้อมแล้วนะคะ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยดวงประจำเดือนนะคะ ของเดือนมกราคมปี 2565 หรือว่า 2022 ค่ะ ปีใหม่กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะคะ หวังว่านะคะ ทุกคนจะมีความสุขกับชีวิตการเริ่มต้นในปีใหม่นี้นะคะ ด้วยความไม่ประมาทนะคะ แล้วก็ยินดีปรีดากับชีวิตใหม่นะคะ ความโชคดี ความมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกประการตามที่คุณปรารถนานะคะ พร้อมแล้วนะคะ วันนี้มาดามจะเริ่มต้นด้วยคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนนะคะ เป็นดวงประจำเดือนนะคะ มกราคม 2565 นะคะ คนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ วันแรกเริ่มต้นวันอาทิตย์เลยนะคะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ หัวข้อเรื่องก็คือ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ ดวงความรักเราแยกตั้งหากนะคะ เหมือนที่เราเคยทำนะคะโอเคค่ะมาดามจะวันนี้จะเปลี่ยนไพ่เปิดแบบเซนติครอสนะคะ เพื่อต้องจะได้มีความแม่นยำนะคะ พูดติดติดขัดขัดเมื่อคืนฉลองปีใหม่เต็มที่เลยที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไปพร้อมกับความหนาวนะคะ มีความสุขกันมากๆเลยนะคะ เราโอเคค่ะ ยังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่ก็ดูแลกันไปค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะมาค่ะ เที่ยวไหนกันบ้างคะคนไทยจ๋า คนสวิตก็เหมือนเดิมนะคะที่นี่ <laughs> ชีวิตเหมือนปกติค่ะ แต่เราก็มีความสุขมากกว่าเดิมเท่านั้นเอง 7 8 9 10 นะคะ 11 นะคะ 2ค่ะมาดามขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนมกราคม 2564 นะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ เป็นอย่างไรอะไรเอ่ย เปิดขึ้นมาก็ว้าว โอ้โห คนวันอาทิตย์นะคะ คิงถือเหรียญมาเลยนะคะ เจ้าชะตานะคะ มีความสุขอิ่มเอมกับชีวิตมากๆเลย ไปต่อนะจ๊ะ ไปที่สองนะคะ ชีวิตครอบครัวอบอุ่นเห็นไหมคะ คนวันอาทิตย์ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดล่ะคะ คุณจะได้สมปรารถนาเลยดูสิ โดยเฉพาะคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณขา ชีวิตในบ้านนะคะ การเงินไม่เคยติดขัดเลย คุณดูสิคะ ครอบครัวสนับสนุนซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะเอาต่อกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านนะคะอ้าว เปิดมาแล้วนะคะ4นะคะต่อค่ะต่อค่ะไม่ต้องตกใจนะคะเห็นเป็น The Tower นะคะไม่ใช่ไพ่ที่น่ากลัวอะไรนะคะ ตอนนี้มาดามไม่ได้อยู่ที่เราเคยอยู่ปกติที่ร้านนะคะที่เมืองบาเซิลตอนนี้มาที่บ้านของ สามีแล้วก็คุณลูกสาวนะคะก็เลยต้องเป็นทาล็อกสัญจรนะจ๊ะ <laughs> ยังไงตั้งใจแล้วเราก็ทำงานนะคะ นี่ เอาตรงนี้นะคะ สุดยอดนะคะไพ่สวยนะคะสวยค่ะสวย ว้าว เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวอ่านทีเดียวนะคะไพ่อาจจะมองไม่เห็นในทุกตำแหน่งนะคะเพราะว่าเราโฟกัส ไม่ได้นะคะเราได้เท่าที่เราทำได้ ไม่ต้องไปติดตกอะ ขอให้รู้ว่ามาดามตั้งใจออกมาทำไพ่ให้พวกคุณนะคะ ได้เอาไปปรับใช้นะคะ ช่องนี้นะคะเป็นการดูดวงแบบการปรับใช้นะคะเอาไป อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรๆในชีวิตนะคะดูแบบใช้วิจารณญาณนะคะเมื่อกี้ไม่ได้พูดตั้งแต่ตอนแรกว้าวโอเคค่ะมาเลยนะคะเริ่มต้นด้วยก็คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะคุณเป็นคนที่มีฐานะบอกเลยนะคะชีวิตครอบครัวอบอุ่นมากๆนะคะตอนนี้กำลังตัดสินใจที่จะเลือกทำงานอะไรอยู่หรือเปล่านะคะสิ่งที่ผ่านมานะคะคุณขาปีเก่าผ่านไปแล้วนะคะงานที่หนักหนาสาหัสนะคะเจ็บไม่เท้าก้าวไม่เท้าแบบนี้นะคะ จบแล้วเรียบร้อยค่ะคุณขาคุณทำองค์ประกอบได้ดีมากนะคะชีวิตกำลังไปได้สวยค่ะคนที่กำลังรองานใหม่เข้ามานะคะหรือว่ารอสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ คนที่มี เรื่องของคดีความนะคะหรือว่าเอกสารกฎหมายอะไรเนี่ยคะคุณกำลังผ่านไปได้ดีค่ะคุณชนะหากขึ้นศาลอยู่นะคะอันนี้จะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่คุณมีครอบครัวก็ได้หมดนะคะเป็นพลังงาน energy โดยทั่วไปนะคะการอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะคุณคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะไอ้ตำแหน่งของคู่ครองนะคะคุณคะ คุณคู่ครองของคุณตอนนี้นะคะ ออก The Tower แบบนี้นะคะอาจจะมี ท่านผู้ใดคนหนึ่งนะคะอาจจะต้องเป็นห่วงกันนิดนึงนะคะสุขภาพของคู่ครองของคุณนะคะ ป่วยอยู่หรือไม่สบายอยู่หรือเปล่าคะถ้าป่วยเดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะคุณคะนะคะคุณคะให้หมั่นสวดมนต์ภาวนานะคะคุณเองเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคุณเอาอยู่กับเหตุการณ์ที่กำลังเข้ามาแบบกระทันหันแบบนี้นะคะไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนหรือตรงก็มาดามก็ฝากกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะคะมาดามจะได้เอามาทำคลิปนะคะทำงานที่มาดามชอบนะคะคนเราชอบอะไรทำสิ่งไหนเราปรารถนาแบบไหนสิ่งที่เราทำมันจะออกมาสวยงามนะคะคุณขาดีใจกับคู่รักนะคะคนที่เป็นโสดนะคะคุณขาคุณจะได้พบคู่นะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้กำลังจีบใครอยู่หรือเปล่าข้ามปีใหม่มาแล้วจีบกันอยู่ไหมถ้าจีบกันนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะชีวิตไปต่อนะคุณขา หรือบางคู่นะคะอาจจะเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะเป็นไปได้นะคะหรือท่านที่คบกันมานานนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ มีความสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็โอเคถึงเวลาแล้วนี่ปีใหม่ได้เวลาแล้วคุณขา การงานการเงินของคุณนะคะ มันตอบโจทย์นะคะเรามีงานมีเงินพร้อมแล้วค่ะ ที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาคุณขาได้ The Star แบบนี้นะคะ ว้าว อาจจะ เป็นไปได้นะคะผ่านปีใหม่หลังปีใหม่ไปแล้วนี่เดือนกุมภานะคะเป็นไพ่ The Star นะสิ่งที่คุณขอพรเอาไว้สมความปรารถนาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนคู่คนเดี่ยวคนโสดนะคะคุณคะ เป็นไพ่ที่สวยงามมากชุดนี้นะคะในตำแหน่งของเจ้าที่เจ้าทางนะคะคุณคะ อันนี้นะคะคุณคะติดสินบนหรือเปล่าถ้าใครติดสินบนไว้นะคะคุณแก้ไขซะนะคะถ้าคุณแก้ไขนะคะทุกอย่างจะเป็นไปได้ดีนะคะไม่ว่าท่านที่บางท่านอาจจะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะได้ค่ะเราเป็นคนพุทธนะคะคุณขา สวดมนต์ภาวนานะคะยกมือขึ้นสาธุ การสาธุการนะคะ3 ครั้ง3จบนะคะท่องนะโมให้ครบจบนะคะแล้วก็ตั้งอยู่ในศีลในธรรมนะคะเป็นคนที่มีศีลนะคะ5 ข้อเองรักษาให้ได้นะคะคุณคะสิ่งอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหรือที่ผ่านมาแล้วนะคะงานที่หนักหนาสาหัสเรื่องคดีความก็ตามเรื่องงานเรื่องอะไรทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะมันไปกับปีเก่าแล้วค่ะ2564คุณขาตอนนี้นะคะคนที่กำลังตัดสินใจกำลังจะหางานนะคะ คุณรองานอะไรอยู่หรือเปล่าคะคุณขาเลือกได้เลยนะคะคุณขามีงานให้คุณเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นนะคะ บางคนอาจรับราชการเป็นไปได้นะคะ หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ คุณชนะความแน่นอนนะคะคุณขาเกิดว่า ไม่ใช่เกิดว่าสมมุติว่าดวงเนี่ยไปตรงกับของใครนะคะก็เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะอย่าเพิ่ง เอาไปตัดสินอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็น general reading นะคะเป็นการอ่านภาพโดยรวมเท่านั้นนะคะคุณคะ คนวันอาทิตย์นะคะมาดามดีใจด้วยเลยนะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนมกราคม 2565 นะคะ Energy พลังงานดีมากที่ต้องเป็นห่วงก็คือสุขภาพของคน ข้างตัวคุณนะคะหากเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงก็ห่วงสามีหากเจ้าชะตาเป็นผู้ชายก็ห่วงภรรยาห่วงแฟนคุณนะคะเขาอาจจะมีการ เจ็บป่วยหรือว่ามีอะไรกระทันหันในหน้าที่การงานของเขาเป็นไปได้หมดนะคะหลายเรื่องหลายสิ่งนะคะ สิ่งที่คุณรู้คุณสัมผัสด้วยจิตของคุณนั่นเห็นไหมคะเพราะว่าช่องนี้นะคะมาดามดูดวงด้วยจิตสัมผัสจิตวิญญาณนะคะ intuition นะคะความรู้สึกที่บ่งบอกนะคะเรื่องเงินนะคะไม่ขาดมือเลยนะคะมีอะไรเนี่ยคู่ของเรานะคะคนในครอบครัวนะคะจะสนับสนุนช่วยเหลือกันดีมากๆนะคะเดี๋ยวมาดาม จะเปิดไพ่ ขยาย The Tower ให้นิดนึงนะคะคู่ของคุณนะคะ ให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เลยดีไหมคะเกิดอะไรขึ้นนะคะเห็นไหมคะคุณขาอ่ะโอเค คนวันอาทิตย์ขาค่ะคุณเป็นคนคู่หรือคนเดี่ยวอะไรก็ช่างหรือคนโสดนะคะขยาย ตำแหน่งของสามีภรรยาหรือคู่รักนะคะคุณจะมีการกลับมา restart กันหรือไม่ก็ขอแต่งงานเลยคุณเห็นไหมคะ มีไพ่ สองถ้วยเห็นไหมคะ Two of Cups แล้วก็ The Lover แบบนี้นะคะคนที่เคยรู้จักกันมาจะต้องกลับมาสานต่อกันอีกนะคะคนที่ทะเลาะกันไปเลิกกันไปกลับมาดีกันค่ะเพราะว่ายังไงคุณก็เป็นนะคะ Soulmate ค่ะนะคะหรือนะคะ Twin Flame ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะมาดามดีใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเปิดไพ่ Oracle นิดนึงนะคะไพ่ Oracle The Key นะคะ ไพ่สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ The Key นะคะ The Key จะบอกอะไรคะขอคำแนะนำ นิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นพลังงาน energy ที่ดีมากค่ะดีใจคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะเราคะเพื่อความแม่นยำนะคะเปิดไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภเป็นไงเอ่ยในนี้ไม่ได้บอกเรื่องโชคลาภเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าไพ่ The Key จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ เป็นไพ่ที่ใหม่แล้วก็ติดกันนะคะ ใบที่52นะคะ ใบที่75ใบที่23คุณเห็นไพ่ไหมคะไพ่สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดามจะอ่านให้ฟังนะคะไพ่ The Key บอกอะไร นะคะ ที่รู้ๆเนี่ยนะคะความสำเร็จมันมานะคะใบที่23เห็นแล้วไหมคะเห็นบ้านเห็นรถไหมคะป้ายแดงเลยนะโอ้โหคฤหาสน์หลังโตเชียว ไหนเรามาดูกันซิความหมายของไพ่หมายความว่าอะไรเอ่ยเห็นผีเสื้อไหมคะไม่ใช่ผีเสื้อสิคะนั่นนก นกอะไรคะสัญลักษณ์แห่งการปลดปล่อยคุณขา คุณที่อยู่ในพันธนาการนะคะ การปลดปล่อยการได้รับอิสรภาพเห็นไหมคะคุณคะมันตรงกับไพ่The Justice ตรงนี้เลยนะคะหากมีคดีความนะคะคุณหลุดแน่นอนนะคะคุณที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะจะเป็นคนเดี่ยวคนคู่คน มีครอบครัวคนที่ทำงานเป็นบริษัทห้างร้านอะไรก็ตามนะคะ การปลดปล่อยการพันธนาการนะคุณชนะความแน่นอนนะคะ ความสิ่งที่คุณ กังวลและสงสัยนะคะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกพันธนาการนะคะไม่มีภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณคะให้ไปทำบุญนะคะนี่นะคะเห็นนกข้างบนไหมคะ เห็นโซ่ที่ติดอยู่ที่มือผู้หญิงคนนี้ไหมคะ ให้ทำบุญนะคะเกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์นะคะปล่อยนกก็ดีค่ะปล่อยปลาก็ได้นะคะคุณคะช่วยเหลือชีวิตสัตว์ให้มีชีวิตดีขึ้นนั่นนะคะคือการหลุดพ้นของพันธนาการนะคะปัญหาที่คุณติดมาติดอุปสรรคมาจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยปีใหม่แล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ดีนะคะต่อไปใบที่75เนี่ยนะคะ นี่คุณไหมคะแอบซ่อนอะไรกันอยู่คุณดูสิ การที่ ปิดบังซ่อนเร้นมีใครบางคนนะคะที่ไม่พูดความจริงกับคุณไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณหรือเป็นคนในองค์กรหรือเป็น เพื่อนฝูงนะคะหรือคนที่คุณรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามหรือคนที่ทำงานร่วมกับเขานะคะคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ สิ่งที่คุณสงสัยอยู่นั่นนะคะมันใช่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ตามมาสักพักหนึ่งแล้ว เห็นไหมคะ Justice นะคะใบที่52ปลดปล่อยค่ะคุณขา จับได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะจะคบต่อหรือไปต่ออยู่ที่คุณจะให้อภัยเขาได้แค่ไหนนะคะเสร็จแล้วใบที่23ก็ออกมาเห็นชัดเจนเลยนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาคนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนมกราคม 2566 มาดามดีใจด้วยนะคะใบที่23บ้านรถนะคะสิ่งที่คุณโฟกัสเอาไว้สมความปรารถนานะคะเห็นไหมคะ The Star คุณดูสิ เรื่องความรักก็ไปได้สวยนี่เราไม่ได้เปิดเราไม่ได้อ่านเรื่องความรักนะคะแต่ว่าไพ่ออกมาในนี้ในดวงชะตานะคะ ไพ่เงินอาจจะไม่ออกแต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะได้คิงถือเหรียญแบบนี้เป็นไพ่ที่ใบใหญ่นะคะคุณคะเป็นถึง ราชาถือเหรียญก็คือว่าคุณเองมีฐานะอยู่แล้วเรื่องเงินไม่ขัดสนเพราะฉะนั้นนะคะอาจจะมีการซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะคะ ถ้าเช่นนั้นนะคะ ได้แฟนใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะการแต่งงานนะคะการชีวิตที่สุขสมบูรณ์นะคะไปต่อในเดือนมกราคมนี้เลยนะคะ2564ค่ะมาดามดีใจกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะเจ้าชะตาได้คิงถือเหรียญทุกอย่างตอบโจทย์ค่ะปัญหาแก้ไขได้หมดเลยนะคะความรักจะถูกเปิดเผยหากเราเป็นผู้ปิดบังความลับนั้นไว้จะระวังจะถูกจับได้แต่ถ้าคุณกำลังสงสัยใครบางคนอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะจับได้ค่ะ การหนีไม่พ้นค่ะผลที่สุดเรานะคะคุณที่เป็นเจ้าชะตาหรือเรื่องเราอาจจะสลับกันได้นะคะเราเป็นฝ่ายชนะแน่นอนนะคะหมั่นบูชาเทวดาอารักษ์เจ้าที่ฐานนะคะคุณเป็นคนมีเซนส์บอกแล้วนะคะแฟนคุณนะคะอาจขอแต่งงานหรือว่ากำลังจะไปเที่ยว หรือกลับมาดีกันเป็นไปได้นะคะมันเป็น energy โดยรวมนะคะมาดามอ่านภาพโดยรวมเลยนะคะเป็นไปได้นะคะสุขภาพของแฟนจะดีขึ้นตามลำดับนะคะประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาดามขอบพระคุณนะคะหากเรื่องราวนะคะที่มาดามอ่านมานะคะไปตรงกับ ชีวิตหรือชะตาของคุณคนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนมกราคม 2565 นี้นะคะมาดามรบกวนนะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะคะแล้วก็ขอคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะเพื่อสร้างสรรค์คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์คอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ออกมาทำคลิปดีๆให้คุณเอาไปปรับใช้ในชีวิตนะคะอย่าลืมว่า เป็นการอ่านภาพโดยรวมโปรดโดยรวมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะขอมีความสุขมากนะคะสวัสดีค่ะ